สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ เด็ดค่ะ Temperance นะคะ และได้เป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คะในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎ มีน พิจิกนะคะ โดดเด่นมากๆค่ะในชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุน ตุลกุมนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ต้องประคับประคองอะค่ะ ต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะ อืม คุณแต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้วนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณนะคะ รู้แหละว่าปัญหาความสัมพันธ์มันคืออะไรนะคะ แต่บางครั้งบางทีคุณก็ยังอยากที่จะประคับประคองนะคะ ยังอยากที่จะแบบแก้ไขเยียวยาแล้วก็รักษานะคะ ให้ความสัมพันธ์ให้ครอบครัวนะคะ มันยังอยู่ นะคะ อืม ไพ่สองดาบเข้ามาเป็นใบสรุปอะนะคะ บอกว่า คุณพยายามที่จะมองข้าม พยายามที่จะปิดตาข้างหนึ่งนะคะ ปิดหูข้างหนึ่งนะคะ คือไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ถึงกับเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรอกนะ แต่ว่ามันเป็น มัน มันเป็นวิธีที่คุณเลือกนะคะ ที่จะ มองข้ามความผิดพลาดหรือว่าอะไรบางอย่าง นะคะ เกี่ยวกับตัวเขานะคะ อืม เนาะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ ทั้งๆที่คุณก็รู้แหละว่า เขาอาจจะไม่อยากจะไปต่อกับเรา หรือเราอาจจะไม่อยากจะไปต่อกับเขานะคะ แต่ณที่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ มันได้ เอ่อ บางคนน่ะนะคะ เลิกกันไปครั้งหนึ่งแล้วแหละนะ หรือว่าบางคน เอ่อ ตัดสินใจแล้วว่า ว่า ว่าจะแบบแยกทางกัน แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เพื่อครอบครัวนะคะ เพื่อสถานะนะคะ เอ่อ ทางครอบครัวนะคะ หรือ บางคนมีเขาเรียกว่ามีลูกนะคะ นะ มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ก็ทำให้เราและเขาเนี่ย ยังตัดกันไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ สองถ้วยนะคะ หกเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Judgment นะคะ เห็นไหม ชาวราศีกันย์ลัคนากันคะ เอ่อ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ธาตุ ไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อ่า คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ อืม ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะ อย่างที่ไม่บอกค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณพยายามที่จะประคับประคองนะคะ พยายามที่จะเยียวยาให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่นะคะ หลับหูหลับตาข้างนึงนะคะ แล้วก็ให้โอกาสนะคะ ซึ่งกันและกัน ไม่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะดีขึ้นนะ มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แต่นะคะ มันก็ เอิ่ม มันก็ยังมีนะคะ อุปสรรคต่างๆอยู่นะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคจากคนรอบข้างนะคะ คนรอบตัว คนภายนอกนะคะ ที่ ที่เขาอาจจะแบบว่ามี มีคำพูดนะคะ อะไรบางอย่างที่เข้า เข้าหูเราอะนะคะ เราทำให้เรารู้สึกแบบ อีกแล้วหรออะไรประมาณนี้ทั้งๆที่เราและคนรักอะค่ะก็ก็ก็พยายามนะคะพยายามที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกันพยายามที่จะปรับความเข้าใจนะคะพยายามที่จะมองไปข้างหน้านะคะทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อครอบครัวนะคะตรงนี้นะไม่รู้สึกว่าไพ่สองถ้วยเข้ามาเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่า คุณและเขายังมีความผูกพันนะคะยังมีความรักยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะคะก็ยังไงก็ตามอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาคนรอบข้างเลยค่ะนะคะมัน มันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันดีขึ้นเลยนะคะเนาะ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปไม่ต้องไปสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกันลัคนากัน จะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ The Magician ค่ะ และเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะอย่างที่ไม่บอกนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินธาตุไฟนะธาตุน้ำค่ะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ชาววันพุธนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นนะคะจะมีการ ออย่างที่บอกเนาะมันจะมีการให้โอกาสซึ่งกันและกันได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะได้แบบว่าแบบนับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยเอาใหม่อะไรเงี้ยนะคะอืม แล้วก็มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะไม่ได้รีบร้อนหวือหวานะคะแต่ว่ามันก็จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงความมั่นคงนั่นเองนะคะไม่รู้สึกว่ามันก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่อยๆที่จะดีขึ้นนะคะอืมปัญหาต่างๆก็อาจจะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะอืมก็เป็น แนวโน้มที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีกันลัคนากันค่ะขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบค่ะ สิบไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไพ่ทาโร่แนะนำว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ คือ ช่วงนี้นะ ช่วง ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ บางครั้งบางทีคนเราอะค่ะ กว่าที่จะรู้หัวใจตัวเองได้ มันก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณมีกำลังใจที่ดีนะคะ คุณมีความพยายามที่ดีนะคะ เอ่อ ในวันข้างหน้านะคะ การสื่อสารสำคัญนะคะ การปรับความเข้าใจ การพูดคุย การเปิดใจสำคัญมากๆนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยกลับมา มั่นคง กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ กลับมาเป็นคนรักนะคะ ที่มีความมั่นคงให้แก่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ระมัดระวังคำพูดนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ พูดคุยกันนะคะ ดีๆนะคะ แล้วก็มีสติทุกครั้ง อย่าใช้อารมณ์นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ